สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพร้อมกับแขกรับเชิญพิเศษนะคะนั่นก็คือคุณพ่อนะคะพ่อกำลังแบบว่าตื่นเต้นกับเครื่องสำอางใหญ่เลยเพราะเมย์เพิ่งบอกพ่อเมื่อกี้ว่าให้พ่อแต่งหน้าให้เมย์หน่อยนะวิดีโอวันนี้นะคะจะมาทำ My Dad Does My Makeup นะคะเฮ้ยเคยให้คุณแม่แต่งหน้าให้แล้วใช่ไหมประสบความสำเร็จไหมคะคุณแม่
สำเร็จค่ะ
แม่คิดว่าสำเร็จเองหรือเปล่าเราต้องให้ระดับปรมาจารย์อย่างท่านพ่อมาแต่งหน้าให้น้องเมย์เพราะว่าเชื่อว่าคุณพ่อต้องได้ดูคลิปเมย์บ่อยแน่เลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่ครับ
เริ่มที่อะไรอ่ะ
ปัดแก้มปัดแก้มเนี่ยอันนี้ปัดแก้มปัดแก้มนี่
ปัดแก้ม โอเคโอเคได้พ่อเริ่มที่ปัดแก้มน้องเมย์เลย <laughs> พ่อปัดเหมือนแบบเหมือนปัดฝุ่นอะ <laughs> เออปัดแล้ว
โอเค แล้วต่อไปก็
ต่อไปคือ
ลอริโอ
L'Oreal อ่ะอ่านอ่านออกด้วย
เอาลอริโอลอริโอ
L'Oreal นี่คืออะไร มันมีอะไรติดมาไหมพ่อเมย์ถามก่อน
ไม่เห็นอะไร
มันต้องเปิดขึ้นอย่างนี้
อ๋อเหรอ
คุณพ่อก็แบบต้องเปล่าๆนานมากเว้ย
โอ้
อ๋ออันนี้คือพ่อลงแป้งแล้วพ่อลงอะไรต่อนะ
เปลี่ยนสีก่อนเปลี่ยนผิวก่อนทีนี้
เปลี่ยนสีผิว
เปลี่ยนสีผิวก่อน
นี่แปลให้
โอเคต่อไป
โอเคแล้วเหรอเออโอเคก็ได้พ่อดูหล่นมากเพราะว่าข้างล่างเต็มไปด้วยเครื่องสำอาง
ต่อไป ไม่
อะไรก็ไม่รู้อุ๊ยต่อไปเป็นอันนี้อันนี้เป็นอะไร
ไม่รู้ ไม่รู้แล้วเนี่ยอันนี้
คือแป้งเสร็จปุ๊บเมื่อกี้พ่อลง cushion แล้วพ่อก็ลงแป้งอีกรอบ แป้งนี่หล่นมาเต็มแขนเลย
เริ่มใสขึ้นอีกระดับหนึ่งแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
แต่งตรงที่แก้มปัดแก้ม
อ๋อ
แปรงปัดแก้มน่ารักมาก พ่อใช้แปรงใช้นี้ในการปัดแก้มเหรอ
อันนี้พ่อปัดมาที่จมูกด้วยเหรอ เดี๋ยวพ่อบอกพ่อจะปัดแค่แก้มมันไม่ใช่การปัดแก้มป่ะมาถึงหน้าผากด้วยอ่ะ พ่อเล่นระบายสีป่ะหรืออะไร เฮ้ยปัดมาถึงคางด้วยอ่ะ
อ่ะเลือกเลือก ตัวนี้เลยตัวนี้
Urban Decay นะคะ Naked
มาแต่งที่ใต้ตา
บนตาไม่แต่งเหรอ
บนตาก็แต่ง แต่งเงา
โอ้เงาไปถึงคิ้วเลยเหรอ
อ่าโอเค
มาถึงจมูกด้วยนะตอนเนี้ย
เซฟอร่า โอเคสีชมพู
สีชมพู เออ
ว่ามันไม่ถูกแล้วนะรู้สึกมันมันผิด
พ่อแม่ว่ามันไม่ถูกตั้งแต่ชิ้นแรกที่พ่อลงแล้วอ่ะ
ถูกแล้วนี่รู้สึกเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้เป็นสิวด้วยนะเดี๋ยวก่อนพ่อย้ำลงไปที่สิว
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เป็นเป็นเป็นการลบสิว
อ๋อลบสิวเหรอ
ก็ก็ก็ลบสิวสูบสูบ
ใช้ใช้อ๋อนี่พ่อกำลังจะลบสิว
จะลบสิวให้
อืม
เป็นการผิดพลาด
ผิดพลาดนิดหน่อยไม่หน่อยแหละเมย์ว่า เมย์ว่าแม่หนักแล้วนะตอนนั้นอะ
เหมือนใครทำร้ายน้องเมย์วะ
หนักกว่า
พ่อ
พ่อ
เก่า
ดักเลย
นี่แบบว่าเกินเยียวยาแล้วอะ
โอ้เกินเยอะ
นี่หยิบพาเลตแต่งตาเป็นว่าเล่น
พาเลตแต่งตา ให้ทาตัวนี้ให้ทาตรง ตัวตรงใต้ตา
เออเหรอ
เดี๋ยวลองลองดูใต้ตา
อ๋อ
สวยสวยแล้ว
สวยจริงไหมเนี่ย
โอเคสวย ลิป
อ๋อนี่ลิปใช่
เออใช่
เหมือนเป็นก้อนเลย
แม่สบายใจได้แล้วนะ คลิปแม่ไม่ได้แย่ที่สุดแล้วแหละไม่ว่า
โอ้โห
แม่ไประวังสำลักแอปเปิล แม่หัวเราะตลอดเวลาเลยอะ
เป็นสำหรับแต่งเขียนคิ้วหน่อยตรงที่นี่ อันนี้อุตาอันตรายเนี่ยตรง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 คิ้วเหรอเนี่ย
โอ้ หัวเลย
ดูคลิปเมย์จริงๆหรือเปล่า พ่อเอามาสคาร่ามาเขียนตาตอนเนี้ย
กำลังเท่เลยโอ้โห
เท่
มาสคาร่าโอ้ปัดขนคิ้ว เออ
เฮ้ย
โอเคต่อไปเป็น
โชว์โชว์
เป็นเป็นเป็นนูดเหรอ
คือพ่อใช้ทุกอย่างเลยคุ้มมากตอนนี้
หลับตาแล้วครับ
แต่งลุคนี้ให้ดูเป็นไง
แต่งแต่งรูปนี้ให้ให้ดูเหมือนเออ เหมือนลูก แขก ให้ตามโต
ให้ตาโตเหรอ เดี๋ยวพ่อบอกพ่อดูคลิปเมย์วะ
เออดูคลิปแล้วก็แต่งตอนนี้ที่จำไม่ได้ว่าจะแต่ง
จำไม่ได้
คิ้วแต่งคิ้ว
จริงๆถ้าแม่อยากเขียนคิ้วก็ให้พ่อเขียนให้ก็ได้นะพูดถึงอ่ะ
ไม่เอา
ไม่เอา
เข้มเข้มขึ้นกว่าเก่าแล้ว
อ๋อดูคมเข้มพ่อบอกว่าอยากให้ดูเป็นแบบสาวแขก
ใช่คมเข้ม ใช่สาวแขกคมเข้มตาโต
ตาโต
โอเค
อ่ะพ่อขอเวลาเลือกก่อน
เอาเวลาเลือก
หยิบอายแชโดว์อีกแล้ว palette ที่ห้า
ตาเหลือที่ห้า นี่อะไร
อะไรอ่ะ
ไปแต่งตา
นี่กับคิ้วไม่ไม่จบไม่สิ้นนะ
แล้วเพิ่มไฟอีกอีกอันหนึ่งไฟ
เพิ่มไฟ
เพิ่มไฟอีกหนึ่งอัน
แสดงว่าเลอะใช่ไหม
ไฟอันนี้อะไรไหมนะ
อืม
อ๋อพ่อกบสิวให้อยู่
สีไม่เห็นเลย
ไม่เห็นสิวแล้วอีกนิดนึงก็คือไม่เห็นแล้วว่าเป็นใครอ่ะเพราะว่า <laughs> อันนี้คือพ่อลงรองพื้นนะคะ หลังจากที่พ่อลงแป้ง blush on cushion แป้งฝุ่นเซตอีกทีนึง blush on อีกรอบนึงแล้วตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของรองพื้น
ก่อนแต่งกับหลังแต่ง before after ต่างกันเยอะเลยเนี่ย
จริงก่อนแต่งยังดูเป็นคนกว่านี้ไหมว่า
โอเคตัวนี้ ต่อไป จิว
จิลสจวต
จิวสจวตแต่งบริเวณที่ ข้างๆจมูก
สำหรับอะไรเหรอ
สำหรับทำให้จมูกโด่งขึ้นไง เออแล้วจมูกโด่งขึ้น
หรอ
โอเคแล้วทีนี้จะเก็บสันจมูก
อ๋อสันจมูก อ๋อพ่อใช้วิงวิงที่สันจมูกเลย
สันจมูกทำให้จมูกโด่งขึ้น แล้วก็เสริมดั้งเสริมด้วยวิงวิง
เออ
เออได้เห็นไหม หน้าฝรั่งอะไรเห็นไหม ขั้นตอนต่อไป
ยังไม่เสร็จอีก
ยังไม่เสร็จอีก เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป
พ่อเหมือนเริ่มสนุกมากกว่าพ่อเหมือนเริ่มแบบ
ขั้นตอนต่อไป
อะไรคือดูหน้าแล้วหัวเราะ
ขั้นตอนต่อเออ
ปัดแก้มปัดแก้มแม่บอกให้พ่อปัดแก้ม พื้นผิวเมย์ตอนนี้ <laughs> มันลงซับลงซ้อนไปด้วยอะไรเต็มไปหมด
โอเคสวยละ
สวยแล้วเหรอ นี่คือเสร็จแล้วเหรอ
เออเสร็จแล้วหน้าหน้าลูกแขก
โอเคเดี๋ยวเมย์จะส่อง อุ้ย <laughs> พ่อ
เมย์ว่าแม่เขียนคิ้วให้เมย์ปิงแล้วนะ อันนี้มันคือแบบโคตรปิงอะ
นี่เหรอตาแขกๆของพ่อ
ตาแขกแล้วตาแขกแล้ว
<laughs> โอเคทุกคนนี่นะคะก็เป็นลุคที่คุณพ่อแต่งให้น้องเมย์นะคะ
โอเค
ออกมาได้แบบสวยแบบนี้ ถ้าทุกคนคิดเห็นว่าไงนะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันนะคะ ว่าคุณพ่อแบบฝีมือการแต่งเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะ วันนี้เมย์ขอตัวเอ่อไปล้างหน้าแล้วดีกว่านะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ